โมดทำให้ดูแล้วถูกไหมครับเริ่มต้นทำงาน10,000นะครับกว่าปีที่15นะครับที่มีเงินเดือน 37,000 ถ้าโชคดีนะครับปีที่25ถึงเริ่มมีเงินเดือนแตะ 90,000 บาทยังไม่ถึง 100,000 บาทหลังจากที่ใช้เวลาไป25 ปีแสดงว่าถ้าคนจบปริญญาตรีแล้วเริ่มทำงานสมมติตีสักอายุ25อาจจะมีโอกาสรับรายได้หลักแสนแบบนี้ตอนที่อายุ50พอดีซึ่งตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวอาจจะชามละ150 บาทนะครับถูกไหมครับเพราะค่าเงินต่างๆนะครับมันลดลงเรื่อยๆค่าครองชีพมันสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้ของอาจารย์โมดท่านพูดไปแล้วผมขออนุญาตข้ามเลยเราไปดูเรื่องของแผนการตลาดกันเลยนะครับ อยากให้ดูภาพนี้นิดเดียวครับภาพนี้ครับนี่คือเรื่องของธุรกิจเครือข่ายหัวใจสำคัญที่สุดของธุรกิจเครือข่ายคือคำว่าจังหวะเรื่องของเวลานั่นเองนะครับวันนี้ S Major เปิดมานะครับถ้านับถึงเดือนมกราคมมันจะเข้าสู่เดือนที่7 7 3 21 210 วันวันนี้ครับเรายังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ถึง210 วันในบริษัทมหาชนที่มีความมั่นคงแข็งแรงขนาดนี้นะครับโอกาสแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในชีวิตนะครับอยากให้ดูภาพนี้เลยครับว่าถ้าใครนะครับที่ได้รู้จักแอมเวย์สักประมาณเมื่อ 30 ปีที่แล้ว แล้วยังทำแอมเวย์อย่างต่อเนื่องวันนี้รวยไหมครับ รวยเพราะคนไทยในตอนนั้นยังไม่ได้รู้จักแอมเวย์คนไทยจำนวนมหาศาลกำลังก้าวเข้ามาเป็น downline ของเราถูกไหมครับ downline ของเรามีการขยายโอกาสธุรกิจออกไปนะครับรายได้ทั่วถึงหรือเอาง่ายๆเอ็มสตาร์รู้จักไหมครับปีที่แล้วเอ็มสตาร์ตอนแรกประกาศเป้าไว้ 15,000 กว่าล้านของจริงออกมาอยู่ที่ 4,901 ล้านนะครับเอ็มสตาร์วันนี้ครับมีน้องคนหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับยกตัวอย่างให้ฟังเลยน้องคนนี้อายุประมาณเกือบ30ละ ปัจจุบันนี้มีรายได้อยู่ที่เดือนประมาณ 1.9 ล้านบาทนะครับในช่วงเริ่มต้นเป็นเภสัชกรนะครับเมื่อประมาณ 4 เดือนที่แล้วเขาโทรมาสปอนเซอร์ผมนะครับชวนไปเอ็มสตาร์ก็เลยได้มีโอกาสคุยเขาก็ชื่อเภสัชกรธนสิทธิ์นะครับรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีจากที่หนึ่งที่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเขาก็ชวนโทรมาสปอนเซอร์ผมก็ขอบคุณเขานะครับแล้วเขาก็บอกว่าวันนี้รายได้ของเขาอยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้านบาทนะครับผมก็เลยมาคุยฟังว่าเดือนแรกของเขาที่มาทำเอสเมเจอร์รายได้เขาอยู่ที่เท่าไหร่ปรากฏเดือนแรกที่เขาทำของเอ็มสตาร์เมื่อ 5 ปีที่แล้วรายได้เดือนแรกอยู่ที่ประมาณ 20,000-30,000 บาทเท่านั้นเองในช่วง 3 ปีแรกเป็นช่วงที่เขาอดทนมากๆแล้วผ่าน 3 ปีไปพอเข้าสู่ปีที่ 4 รายได้เริ่มทะยานขึ้นนะครับแล้วก็ทะยานขึ้นผมก็เลยได้โอกาสแชร์ประสบการณ์กันเดือนแรกที่อยู่ที่เอสเมเจอร์รายได้เดือนแรกอยู่ที่ 700,000 บาทนะครับเมื่อเทียบกับเดือนแรกที่เอ็มสตาร์รายได้ของเขาอยู่ที่ประมาณยังไม่ถึง 50,000 บาทนะครับผมก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้ เทียบเดือนแรกกับเดือนแรกผ่านต่างกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะครับเขากว่าจะมีรายได้ขึ้น 1,900 บาทต้องใช้เวลา 5 ปี แต่ผมมั่นใจว่าที่เอเจอร์ผมจะมีรายได้เกินหลักล้านภายในไม่เกิน 12 เดือนนะครับหลังจากที่ทำมา ซึ่งวันนี้เนี่ยมันเดินหน้ามาแล้วประมาณ 7 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นผมเหลือเวลาอีกไม่เกิน 5 เดือน รายได้ทะลุหลักล้านแน่ๆเนื่องจากสีไทยมีความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ชัดเจนโดยเฉพาะของเรื่องของแผนการตลาด อย่างที่พูดมาครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นการเรื่องของแผนท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมันอยู่ในแผนทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ครับเรากำลังอยู่ที่นี่ รหัส S Nature วันนี้นะครับ มีคนที่สมัครเข้ามาประมาณ 50,000 รหัส รหัสที่ทำงานจริงๆวันนี้มีประมาณ 5,000 รหัสเท่านั้นเอง ในขณะเดียวกันประชากรเมืองไทยมีประมาณกี่ล้านคนครับ 70 ล้านคนนะครับ 70 ล้านคนวันนี้มีคนทำ S Nature จริงๆประมาณแค่ 5,000 คน ด้วยคนประมาณ 5,000 คนนะครับ ผมสามารถรับรายได้ประมาณ 700,000 บาทต่อเดือน ในขณะที่มีคนที่รับรายได้หลักแสนเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 30 คน ทั้งมีคนทำงานจริงๆแค่ 5,000 คน อะไรจะเกิดขึ้นถ้าปีนี้มีคนเข้ามาใน S Nature 50,000 คนหรือแสนคน ซึ่งมันถึงแน่ๆอยู่แล้ว ในจังหวะที่ท่านนั่งในห้องในวันนี้นะครับ ท่านอยู่ในช่วงของคนที่ตัดสินใจจะสำเร็จจริงในช่วงประมาณแค่ 5,000 คน แล้วสิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นก็คือ S Nature กำลังจะเปิดสาขาในประเทศพม่า แล้วก็กำลังจะเปิดที่ประเทศลาวประมาณเดือนมีนาคมนะครับ หลังจากนั้นจะลงไปเปิดนะครับ ขยายสาขาไปที่ประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็กระโดดไปเวียดนาม แล้วก็จะจบเฟสแรกนะครับ ประเทศแรกในกลุ่มประเทศแรกคือที่ประเทศอินเดีย ซึ่งรวมแล้วอินโดนีเซีย เวียดนามนะครับ รวมทั้งอินเดียประชากรไม่ต่ำกว่าพันล้านคน พันล้านคนเหล่านี้กำลังจะไปเป็น downline ของพวกเราที่นั่งในห้องนี้ทั้งหมดที่ตัดสินใจเป็นสมาชิกนะครับ และตัดสินใจที่สำเร็จนะครับ เพราะวันนี้ประชากรเฉพาะในเมืองไทยรวมถึงต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ที่บอกว่าเป็น downline เราทั้งหมด เพราะวันนี้สายงานที่ติดบริษัทมีอยู่ 2 สายงานเท่านั้น และนะครับเป็นพันธสัญญาชนิด 100% ว่าจะไม่มีการนำสายงานเมืองนอกมาติดบริษัทเด็ดขาด เพราะฉะนั้นที่เราพูดถึงทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามแต่ จะต้องมาเป็น downline ของคนไทยทั้งสิ้น ท่านลองนึกถึงภาพครับ ท่านอยู่ที่ภาคอีสานนะครับ ถ้าฝั่งซ้ายของท่านเป็นคนที่ประเทศลาวกับเวียดนาม แล้วบังเอิญ downline ของท่านอยู่ทางภาคเหนือหรือภาคกลางก็ตามแต่ เขาขยายโอกาสทางธุรกิจไปพม่า ฝั่งซ้ายเป็นลาว ฝั่งขวาเป็นพม่า อะไรจะเกิดขึ้นกับท่าน ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ออกสู่ต่างประเทศแม้แต่ก้าวเดียว เพราะระบบคอมพิวเตอร์ของสีไทยนะครับ เราเรียกว่าเป็น Seamless Seamless หมายถึงโค้ดเดียวไปได้ทั่วโลก คนที่ลาวหรือคนที่พม่าซื้อสินค้า หรือคนที่อินเดียในอนาคตซื้อสินค้า ยอดทั้งหมดจะถูกโชว์ในระบบคอมพิวเตอร์ทันทีถึงสิ้นเดือนคอมพิวเตอร์ไม่สนใจว่าคนเหล่านั้นอยู่ประเทศไหนสนใจอย่างเดียวว่าเป็น downline ของท่านหรือเปล่าแล้วมี PV เท่าไหร่นะครับ PV เหล่านั้นจะถูกคำนวณเป็นรายได้กับท่านทุกเดือนนี่คือสุดยอดของแผนและสุดยอดของการลงทุนของ Game Changer ที่สำคัญวันนี้ปีนี้มีโครงการขยายสาขามีอยู่หนึ่งสาขานะครับใกล้ๆกับสกลนะครับที่ถามมาคือศรีไทยกำลังจะน่าจะมีความเป็นไปได้ชนิดเกิน 95% นะครับที่จะเปิดสาขาที่จังหวัดอุดรธานี หลังจากที่จะมีการเปิดสาขาอีกอันหนึ่งในประเทศลาวนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกกับทุกท่าน ทางภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจมากๆวันนี้สาขาในภาคอีสานมีอยู่ที่ขอนแก่นมีอยู่ที่สกลนครมีอยู่ที่โคราชแล้วกำลังจะเปิดที่อุดรสุดยอดเลยครับ นี่คือสิ่งที่ศรีไทยลงทุนชนิดมหึมานะครับ